วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นำคณะผู้บริหาร ร่วมต้อนรับนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในภารกิจการลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย มอบบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่บุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน วันที่ สอง ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดพะเยา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาข้าราชการพลเรือนสามัญที่อยู่ระหว่างการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ หลักสูตรต้นกล้าข้าราชการ พร้อมนี้ได้บรรยายพิเศษในหัวข้อ ยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ ยี่สิบ ปี แผนการปฏิรูปประเทศ และบทบาทหน้าที่ของข้าราชการพลเรือนสามัญ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และแนวทางการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพและคุณธรรม ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องประชุมกาสลองคำ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นำคณะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลแม่สาย โรงพยาบาลชุมชน สาธารณสุขอำเภอ คณะผู้บริหาร ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ประกาศเจตนารมณ์ปลูกจิตสำนึกที่ดีและสร้างธรรมาภิบาลในองค์กร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้แสดงถึงความตั้งใจของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ที่จะดำเนินงานอย่างมีจริยธรรมและโปร่งใส ตรวจสอบได้เพื่อสร้างความไว้วางใจและประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน หลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการวางแผนและประเมินผลครั้งที่สองปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการวางแผนและประเมินผลจังหวัดเชียงราย และบุคลากรในสังกัดที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม วันที่ สี่ ธันวาคม ที่สนามสิงห์ เชียงรายสเตเดียม นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จังหวัดเชียงราย โดยมี นายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารเขตสุขภาพที่หนึ่ง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน และผู้เข้าร่วมงานผ่านระบบออนไลน์อีกกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยในช่วงเช้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะได้เดินทางไปวัดหัวฝาย อำเภอพาน เพื่อให้ความรู้เรื่องการนับคาบให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุ และผู้นำชุมชนอีกกว่า สองพัน คน วันที่ ห้า ธันวาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ นำคณะผู้บริหาร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สามเณร พิธีถวายพานพุ่ม และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธี วันที่ หก ธันวาคม ที่อาคารศาลแขวงเชียงราย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง โครงการประสานความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด โดยนายกสิชน ว่องไวชน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงเชียงราย กล่าวเปิดโครงการประสานความร่วมมือ วันที่ สิบสาม ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมวัฒนากูล รีสอร์ท อำเภอแม่สาย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้รับมอบหมายจากผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่หนึ่ง ให้เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ หก ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์สุเทพ วัชรปิยานันท์ ประธานคณะอนุกรรมการเป็นประธาน วันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวรายงานในพิธีเปิดศูนย์รังสีร่วมรักษา โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน พร้อมมี ดอกเตอร์ นายแพทย์ สราวุธบุญสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่หนึ่ง คณะผู้บริหารสำนักงานเขตสุขภาพที่หนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงราย คณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และบุคลากรที่เกี่ยวข้องร่วมงาน วันที่ สิบแปด ธันวาคม ที่วัดดงมะตื่น อำเภอแม่จัน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี ครั้งที่ สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายกล่าวรายงาน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายแพทย์ สุภเลิศ เนตรสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และคณะผู้บริหารให้การต้อนรับนายแพทย์ วรินทร์เทพเชื้อสำราญ สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่หนึ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่หนึ่ง ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมนำเสนอแผนการดำเนินงานและมาตรการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงเทศกาล วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านป่าแฝ ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย กล่าวรายงาน วันเดียวกัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ที่โรงพยาบาลแม่สาย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการประชุมชี้แจงแนวทางการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือกรณีเกิดโรคอหิวาตกโรคในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา จังหวัดเชียงราย ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ โดยมีบุคลากรในสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรการป้องกันอหิวาตกโรค หลังสถานการณ์การระบาดในประเทศเมียนมาชายแดนจังหวัดตาก และเพื่อเสริมความเข้มงวดในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มีการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมตรวจเยี่ยม ทั้งนี้ คณะได้ตรวจเยี่ยม สอง จุดสำคัญได้แก่ จุดบริการประชาชนหน้าโรงเรียนบ้านดู่และจุดบริการประชาชนบ้านหนองบัวแดง อำเภอเมืองเชียงราย โดยมีการติดตามมาตรการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย พร้อมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานที่เสียสละดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้